สวัสดีค่ะ คลิปตอบคำถามนะคะ ก็คำถามที่เพื่อนๆถามมาพี่นิดก็มาสรุปตอบให้นะคะ ก็เพื่อนๆถามว่าเศรษฐีล้านล้านเป็นไม้ในตระกูลกุหลาบหินหน้าฝนเขาสามารถอยู่กลางฝนเลยได้ไหมนะคะ นี่คือหน้าตาของต้นเศรษฐีล้านล้านก็จัดเป็นประเภทต้นไม้อวบน้ำแต่ต้นไม้อวบน้ำชนิดนี้จะมีความอึดมีความทน สามารถอยู่กลางแจ้ง กลางแดด กลางฝนได้ดีมาก เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ ก็วางไว้กลางแจ้งแบบนี้ แบบของพี่นิดตรงนี้ก็อยู่กลางแจ้ง แต่ถ้าหากจะเอาวางไว้ของเพื่อนๆก็ให้วางไว้ตรงบริเวณที่มีดินรองรับ เพราะว่าใบของเขาตรงรอยหยัก เวลาเขาร่วงลงไปเขาสามารถเกิดเป็นต้นใหม่ได้ เราก็สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยตัวนี้ แบบนี้นะคะ มีต้นอ่อนเกิดขึ้นมา ถ้าเขาลงดินเขาสามารถเกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมาให้เราได้แยกได้ขยายพันธุ์ต่อไปได้ด้วย ประโยชน์ของต้นเศรษฐีล้านล้านก็คนไทยมีความเชื่อว่าไม้ที่ชื่อดีก็จะช่วยเสริมสิริมงคล ส่วนในด้านสมุนไพรก็จะใช้ใบตัวนี้ไปตำแล้วไปโปะแผลบริเวณที่มีแมลงสัตว์กัดต่อยก็จะช่วยได้สำหรับต้นนี้ ขุยมะพร้าวนะคะ เวลาจะปลูกต้นไม้ เราต้องแช่ก่อนไหม ในขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับจะมีสารแทนนิน เมื่อละลายน้ำจะกลายเป็นกรดแทนนิกนะคะ กรดตัวนี้จะไปทำปฏิกิริยากับแคลเซียมไอออน ก็จะกลายเป็นเกลือที่ไม่ละลายน้ำ เมื่อนำไปปลูกพืชทำให้พืชมีอาการใบไหม้ส่วนปลายใบไหม้และขอบใบอ่อนไหม้ เพราะฉะนั้นควรแช่น้ำเอาไว้ สามถึงสี่ วัน แล้วนำไปล้างออกเพื่อละลายสารแทนนินออกไปล้างผึ่งแดดผึ่งลมเอาไว้ละลายสารแทนนินตัวนี้ออกไปก่อนนำไปใช้ หากเป็นไม้ที่มีความแข็งแรงก็อาจจะไม่เป็นอะไรมาก แต่ว่าหากเป็นไม้ที่มีความบอบบางตัวนี้เป็นอันตรายกับต้นไม้มากเลยทีเดียวนะคะสำหรับ ขุยมะพร้าวที่ไม่ได้แช่น้ำวิธีการง่ายๆให้เพื่อนๆนำขุยมะพร้าว แบบเร่งด่วนก็นำไปแช่น้ำแล้วคั้น เอาน้ำออกไปคั้นสัก สามสี่ น้ำแล้วค่อยนำมาปลูกต้นไม้ อันนี้แบบเร่งด่วนได้นะคะ อย่างต้นนี้เรียกว่าเฟิร์นเงิน เฟิร์นเงินมีความบอบบาง ขุยมะพร้าวต้องแช่ก่อน วันนี้พี่นิดนำมาปลูกให้ดูเฟิร์นเงิน หากไม่ได้แช่ขอบใบของเฟิร์นเงินจะมีอาการไหม้ วันนี้เราก็แช่เป็นที่เรียบร้อยคั้นออก คั้นออก สามถึงสี่ น้ำแล้วนำมาปลูก เราจะเอารองก้นกระถางด้วยปุ๋ยออสโมโคส ปลูกเฟิร์นเงินเพื่อนำไปประดับตกแต่งโต๊ะทำงานกันนะคะ เป็นต้นไม้ ดูดซับสารพิษ ฟอกอากาศได้ด้วยสำหรับเฟิร์นเงินชื่อก็ดีเป็นสิริมงคลตัวนี้ เอาละค่ะสำหรับขุยมะพร้าวก็คงเป็นประโยชน์ กับเพื่อนที่ถามมานะคะ ก็คงได้คำตอบตามนี้